สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกันตพัฒน์ สร้อยรักเลขที่ ยี่สิบสอง ม สองทับแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกุลธิดานิลวัน เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ความหมายของข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ข้อคิดเห็นคือความจริงหรือความเชื่อของใครสักคน ในเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าพิสูจน์ได้แล้วว่าจริงก็กลายเป็นข้อเท็จจริงค่ะ
ทุกข้อความในโลกสามารถเป็นได้ทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น อย่างเช่นไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้ใต้ถุนบ้าน อาจเป็นเพียงข้อคิดเห็นหรือข้อสันนิษฐาน เพราะไฟไหม้อาจจะมาจากการวางเพลิงหรือสาเหตุอื่นก็ได้ค่ะ
จึงยังเชื่อถือไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่มีการพิสูจน์ หรือมีหลักฐานยืนยัน ถ้าพิสูจน์แน่ชัดมีหลักฐานยืนยันก็จะกลายเป็นข้อเท็จจริงไปในทันที
ขอบคุณค่ะ
ลักษณะของข้อเท็จจริง หนึ่ง มีความเป็นได้ สอง มีความสมจริง สาม มีหลักฐานเชื่อถือได้ สี่ มีเหตุผลสมเหตุสมผล
ข้อคิดเห็น หนึ่ง แสดงความรู้สึก สอง แสดงการคาดคะเน สาม เป็นข้อเสนอแนะ สี่ แสดงความคิดเห็นของผู้เขียน
ข้อเท็จจริง หนึ่ง ปราณีคัดลอกงานเพื่อนไปส่งคุณครู ข้อสอง เพื่อนของสมปองเชื่อข่าวนี้ ข้อสาม แม่มาถึงเชียงใหม่วันที่ยี่สิบธันวาคม ข้อสี่ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
เห็น หนึ่ง ปราณีไม่น่าคัดลอกงานเพื่อนไปส่งคุณครู สอง เพื่อนของสมปองไม่ควรเชื่อข่าวนี้ สาม แม่น่าจะมาถึงเชียงใหม่วันที่ยี่สิบธันวาคม สี่ การปกครองระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด